ขายแบบไม่ขายแบบฉบับคุณฉัตรติวเตอร์ประกันนี่พูดให้รอดปิดให้ได้กับนายหน้ามืออาชีพกับสี่ขั้นตอนมีอะไรบ้างคะหนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งเราจะต้องรู้ว่าเวลาเราไปคุยกับลูกค้าไม่ใช่ไปถามว่าประกันลูกค้าทำหรือยังคะลูกค้าจะต้องทำประกันเป็นแบบไหนคะประกันลูกค้ามีหรือยังคะไม่เอาเราจะเอาใจในการที่จะไปให้กับลูกค้านั่นก็หมายถึงว่าคุณลูกค้าคะสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคุณลูกค้าวันนี้มีอะไรให้ช่วยบ้างไหมคะวันนี้คุณลูกค้าได้ทำประกันไปแล้วเป็นยังไงบ้างได้เข้าใจเรื่องประกันดีไหมเคยเคลมประกันไหมเราไปให้เพื่อเราต้องการแก้ปัญหากับลูกค้า สามถามสัพเพเหระเกี่ยวกับเรื่องในชีวิตของเขาที่เขาสามารถจะโปรโมตตัวเขาเองให้เขารู้ว่าเขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งมากพอสมควรแต่ไม่ใช่ไปยุ่งเรื่องของเขาไว้นิ่งมากก็ไม่ได้สัพเพเหระเราดูก่อนว่าเขาเป็นคนลักษณะแบบไหนรู้เขาเล็กๆน้อยๆแล้วก็แนะนำเขาแล้วก็ฟังสิ่งเขาคุยว่าเขาต้องการอะไรนะคะขั้นตอนที่สองพอคุยเอาใจไปคุยกับลูกค้าแล้วคุณจะต้องเล่าเรื่องให้เป็นเล่าเรื่องนี้หมายถึงอะไรคะเล่าเรื่องในสิ่งที่มันคล้อยตามหรือสิ่งที่เรากำลังจะขายหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับลูกค้าให้ลูกค้าได้รู้ว่าเราอยู่ข้างลูกค้าแล้วสิ่งที่เราเล่าให้ลูกค้าฟังเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆที่ลูกค้าต้องระวังแล้วเราเองพอเล่าแล้วเราจะต้องคุยกับลูกค้าว่าในขั้นตอนที่สามสิ่งที่เราเล่าให้ลูกค้าฟังหากวันนี้เป็นเรื่องของคนอื่นที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของลูกค้าและไม่ใช่เป็นเรื่องของเราโชคดีที่เราสามารถจัดการแล้วก็วิเคราะห์ได้แต่ถ้าวันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องของลูกค้าและเป็นเรื่องของฉัตรล่ะเออแล้วเราจะต้องทำยังไงหากในขั้นตอนที่สี่ที่เราไม่มีประกันมาดูแลเลยเห็นไหมฉะนั้นสิ่งที่เราจะเสนอให้กับลูกค้าอิงกับสิ่งที่เราเล่ากับสิ่งที่ลูกค้าต้องการอยากจะได้แล้วมีตัวเลือกให้ลูกค้าได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดและก็เหมาะสมกับเขาไม่ใช่ว่าลูกค้าแบบนี้แหละดีที่สุดแล้วทำไปเลยลูกค้าบอกว่าทำประกันกับออนไลน์ก็ได้ได้ค่ะแต่ถ้าทำกับตัวแทนกับนายหน้าแล้วนายหน้ากับตัวแทนสามารถบริการลูกค้าได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทำประกันด้วยและมีคนคอยดูแลคุณตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วสามารถปรึกษากับเราได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแนะนำให้คุณได้แบบมืออาชีพลูกค้าจะเอาไหมคะอ่าเห็นไหมมันทำให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจมากขึ้นแค่สี่ขั้นตอนนี้คุณไม่กลัวคุณสามารถขายประกันได้อย่างแน่นอนแล้วก็ขายแบบมืออาชีพด้วยค่ะ